ครับระหว่างนี้ที่จะรอจนค่ำนะครับ ก็คือตอนมืดนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมา เล่นกับน้องกันนะ อันนี้น้องนะครับ แนะนำตัวหน่อย ชื่ออะไรนามสกุลอะไร
นามสกุลบุญเพ็งชื่อเล่นชื่อสแตม
โอเค แล้วอยู่ปออะไร
ป.3
โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นกับน้องนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะ มีอะไรเล่นบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาเล่น
รถแข่ง
ถึงบ้านแล้วนะครับ เล่นเลยนะ
รถแข่ง
รถแข่งนะครับ เดี๋ยวเรามาไปเล่นกันเลย เดี๋ยวผม
เฮ้ยโชว์รถก่อนโชว์รถก่อนโชว์รถก่อน
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ อันนี้นะครับเป็นรถของผมนะครับ ที่ผมจะใช้เป็นรถแข่งในวันนี้ก็เป็น รถไฟฟ้านะครับ ชาร์จแบตแต่ไม่รู้แบตเต็มหรือเปล่าเพราะยังไม่ได้สตาร์ทเครื่อง
เต็ม
โอเคขอบคุณมาก
แต่
ตรงนี้นะครับก็เปิดไฟได้นะครับ
เบรก พี่แม็กเบรกอยู่ข้างนี้นะเบรกตรงนี้เบรกไม่ได้
โอเคเบรกมีข้างนี้นะครับ ข้างเดียว แล้วก็ ตรงนี้เป็นกุญแจนะครับ แล้วก็มี คันเร่งตรงนี้ แล้วก็แฮนด์ ตรงนี้ก็มีที่ใส่ของตรงนี้นะ แล้วก็ข้างล่างก็มีขาตั้ง โอเค ไปดูรถของน้องกันบ้างครับ เป็นจักรยานธรรมดานะ เป็นแบบนี้นะก็ ดีนะ สภาพดีอยู่ เดี๋ยวรอบกลับมาเดี๋ยวผมจะสลับของน้องนะ โอเค กู๊ดโอเคไหมโอเค เดี๋ยวไปแข่งกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมประกาศผลแล้วนะครับ ผมไปแข่ง วิ่งรถกับน้องมานะครับ สรุปว่าแข่งสองรอบผมชนะทั้งสองรอบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า
เจอแมวด้วย
โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเดี๋ยวผมจะไปกิน KFC กับน้องต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่เปิดกล่องให้หน่อย นี่นะ KFC ครับ นี่เปิดเลย ข้างในก็มีนี่ครับ นี่อย่างนี้เลย นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกิน เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนนะครับเลยเดี๋ยวผมมาอัดคลิปต่อครับ
บ๊ายบาย
อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอน้องก่อน น้องไปเข้าน้ำก่อน เดี๋ยวผมลองกินรอก่อนนะครับ นี่ ลองแกะเลย ข้างในมีอะไรเนี่ย ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วนะ ผมเคยกินอยู่นะ แต่ผมจำชื่อมันไม่ได้ มันก็จะเป็น ไก่ครับ แล้วก็ใส่ซอส อะไรมานั่นนะครับ เดี๋ยวผมลองกินดู ผมไม่ได้กินนานแล้ว อร่อยครับทุกคน นะผมไม่ได้กินนานแล้วก็ยังอร่อยอยู่เลย ได้ โอเค ตอนนี้นะครับ มาดูกันต่อนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผม ยังไม่ได้แข่งรถแล้วนะครับ มาขี่รถเล่นเฉยๆ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย